สวัสดีชื่ออะไรล่ะเธอ ดึกที่แปลว่ากลางดึกน่ะเหรอ โอ้แล้วไปยังไงมายังไงล่ะเนี่ย และไอ้ดวงแดงๆส้มๆนี่หน้าตามันเป็นยังไงนะ ยังนึกไม่ออกเลยยังไม่เห็นภาพไหนวาดให้ดูหน่อยสิ ไม่เคยเห็นนะและเนี่ยเราจะไปไหนต่อล่ะ พี่ดึกเขาฝากมาบอกว่าอย่าลืมไปดูกันนะจ๊ะ